สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะ KTAM Weekly Strategy นำเสนอวิวล่าสุด นโยบายควบคุมยิวพันธบัตรหรือ Yield Curve Control อาจเป็นทางออกของรัฐบาลหนี้ท่วม สหรัฐและญี่ปุ่นมีหลายทางเลือก ถ้าอยากแก้ไขสถานการณ์ยิวพันธบัตรอายุยาวพุ่ง ซึ่งก่อความวิตกกังวลแก่นักลงทุนจำนวนมากในช่วงนี้ กรณีของสหรัฐ เฟดอาจยุติ คิว ที หรือทำ คิว อี รอบใหม่ ขณะคุณทรัมป์ค่ะอาจเจรจาให้จีนกลับมาซื้อพันธบัตร กรณีของญี่ปุ่น บี โอ เจ อาจหยุด คิว อี Tapering หรือทำ Operation Twist โดยขายบอนด์สั้นและซื้อบอนด์ยาว Global Yield Curve Control อาจเป็นทางออกของบรรดารัฐบาลที่ประสบปัญหาหนี้ท่วม หากประเทศใหญ่ๆพากันดำเนินนโยบายควบคุมยิวพันธบัตรเอาไว้ให้ต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐาน เพื่อมุ่งสนับสนุนการกู้ยืมเงินจำนวนมหาศาล ก็น่าจะเป็นปัจจัยหนุนราคาสินทรัพย์ต่างๆ ให้มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นง่ายกว่าลง ภายใต้สมมติฐานสำคัญ คือปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เป็นปัจจัยที่เพิ่มอัตราว่างงานเชิงโครงสร้าง ซึ่งมีอิทธิพลต่อความคาดหวังเงินเฟ้อระยะยาว กล่าวคือถึงแม้เงินเฟ้ออาจพุ่งขึ้นในระยะสั้นถึงปานกลาง แต่นักลงทุนก็ไม่ค่อยกังวลว่าเงินเฟ้อจะสูงจนเกินควบคุมในระยะยาว เรายังคงยืนยันว่าควรใช้โอกาสที่ทองคำ rebound ขึ้นมาเหนือ สามพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ ขายทองแล้วเปลี่ยนไปลงทุนอย่างอื่นที่น่าสนใจกว่า เพราะเชื่อว่าราคาโลหะมีค่าอันดับหนึ่งของโลกหมดรอบขาขึ้นครั้งใหญ่ระดับประวัติการณ์ไปแล้ว และกำลังฟอร์มตัวเข้าสู่ขาลงที่อาจจะลึกและยาวนานในไม่ช้าค่ะ เรายังคงเน้นให้เข้าซื้อ สอง กองทุน เค ที เอ Shares และ เค ที Energy ส่วน Bitcoin พักฐานจบแล้วควรขึ้นต่อเป้าระยะสั้น หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญไม่น่ายาก เค ที Blockchain ก็พอซื้อได้ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่สาม จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งกรอบแคบ ช่วงต้นภาคเช้ารับข่าวดีระยะสั้น คุณทรัมป์ชะลอขึ้นภาษี อี ยู แต่มาตรการภาษีการค้าของสหรัฐก็ยังคงกดดันเศรษฐกิจโลกต่อไป ส่วนปัจจัยในประเทศตัวเลขส่งออกของไทยโตน้อยกว่าคาด และน่าจะชะลอตัวต่อเนื่อง สร้างความกังวลให้นักลงทุนส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท และอยู่พันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ส่วนค่าเงินบาทค่ะ ปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ สามสิบสองบาทหกสิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าจากเปิดตลาดเช้าตามทิศทางราคาทองในตลาดโลก ขณะที่นักลงทุนต่างชาติซื้อพันธบัตร สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านบาททางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกด้วยรับแรงหนุนจากการที่ประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ ประกาศเลื่อนเก็บภาษีศุลกากรในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากสหภาพยุโรปออกไปเป็นวันที่ เก้า กรกฎาคม จากเดิม หนึ่ง มิถุนายน หลังจากที่เขาได้พูดคุยกับคุณเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยน ประธานคณะกรรมาธิการยุโรป นิกเกอิปิดไปที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าสาม จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบติดต่อกันเป็นวันที่สาม โดยตลาดถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นในกลุ่มบริษัทผลิตรถยนต์เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสามร้อย สี่สิบหกจุดแปดสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันจันทร์ โดยสามารถฟื้นตัวจากการร่วงลงในวันศุกร์ หลังจากประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐชะลอแผนการขึ้นภาษีนำเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับสินค้าจากยุโรป ซึ่งช่วยคลายความกังวลของนักลงทุน ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่งสาม จุด บวก หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ สองหมื่นสี่พันยี่สิบเจ็ดจุดหกห้า จุด บวก หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นลอนดอนปิดทำการเนื่องในวันหยุดธนาคารค่ะ ส่วนตลาดหุ้นน้ำมันทองคำตลาดเงินนิวยอร์กปิดทำการเนื่องในวัน Memorial Day ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนพฤษภาคมจาก Conference Board สหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินาลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ